ข่าวเศร้าไปทั่วโลกนิวยอร์กไทมส์ร่วมอาลัยพร้อมตีข่าวการเสียชีวิตของน้องดอมหมูป่าหลังรอดชีวิตจากถ้ำหลวง ห้า ปีก่อน กรณีที่น้องดอมดวงเพชรพรหมเทพหนึ่งใน สิบสาม อดีตนักเตะทีมหมูป่าอะคาเดมี่ซึ่งเคยรอดชีวิตจากการติดในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้เสียชีวิตลงแล้ว จากอุบัติเหตุที่ประเทศอังกฤษเมื่อวันอังคารที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ล่าสุดนิวยอร์กไทมส์สื่อชั้นนำของสหรัฐอเมริกาได้ร่วมไว้อาลัยการเสียชีวิตของน้องดอมผ่านทางโซเชียลมีเดียของสำนักข่าวว่าดวงเพชรพรหมเทพกัปตันทีมฟุตบอลชายของประเทศไทยซึ่งเคยติดอยู่ในถ้ำที่น้ำท่วมนาน สาม สัปดาห์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก่อนได้รับการช่วยเหลือเสียชีวิตแล้วที่อังกฤษในวัย สิบเจ็ด ปี ซึ่งก็มีผู้เข้ามาแสดงความรู้สึกกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน คน มีคนคอมเมนต์กว่า หนึ่งพันสองร้อย รายการ และถูกแชร์ต่อมากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ครั้งนอกจากนี้ นิวยอร์กไทมส์ยังสรุปรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับการเสียชีวิตของน้องดอมที่เกิดขึ้น ทั้งการได้ทุนไปเรียนต่อ และฝึกฟุตบอลที่อังกฤษก่อนเสียชีวิต หลังหมดสติจากอุบัติเหตุในห้องพัก ครอบครัวที่รอคอยให้มีการนำร่างกลับมาประกอบพิธีทางศาสนาที่ประเทศไทย ความรู้สึกของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองประธานมูลนิธิซิโก้หนึ่งในผู้ที่ผลักดันให้มีโอกาสได้ไปตามความฝันที่อังกฤษรวมถึงความรู้สึกจากหลายคนที่เกี่ยวข้อง เช่นอดีตโค้ชและเพื่อนร่วมทีมหมูป่า